สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้แม่ไหมพามาดูกุ้งฝอยของแม่ไหมนะคะช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรนะคะกุ้งแม่ไหมนะคะเริ่มตายลงอีกแล้วค่ะหลังจากที่แม่ไหมเปลี่ยนน้ำนะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็เกิดปัญหาเดียวกันเลยก็คือ2วันติดก็คือจะมีกุ้งตายพอเปลี่ยนน้ำไปแล้วอาทิตย์นี้ก็เป็นอีกแล้วนะคะเนี่ย เริ่มวันที่2แล้วนะคะที่แม่ไหมมาเห็นกุ้งคือจริงๆก็คิดอยู่เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยลืมนะคะลืมใช้ถุงปุ๋ยเนี่ยปิดคุมแสงแดดเอาไว้ใช้แต่มุ้งไนลอนนะคะคุมไว้ทีนี้ก็คือไม่ได้อยู่ที่นี่ไงแล้วแดดแรงมาก ก็เลยปกติจะอยู่ไงได้คุมเมื่อวานปล่อยทิ้งไว้โดนแดดน้ำอาจจะมีแบบร้อนนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้กุ้งตายก็ได้และอีกหนึ่งสาเหตุน่ะมีคนบอกแม่ไหมว่าแม่ไหมไม่ควรให้อาหารเยอะเกินไปนะคะทั้งๆที่แม่ไหมก็จะให้แค่ อาหารปลาซากุระเท่านั้นนะคะ เป็นอาหารปลาเม็ดเล็กๆนะคะให้ตัวนั้นตัวเดียวเลยไม่ได้ให้อาหารกุ้งค่ะ เพราะว่าแม่ไหมก็กลัวว่าน้ำจะเสียเร็วด้วยจริงๆน้ำก็ยังใสอยู่เลยนะคะแต่จะสังเกตว่ามีคราบอยู่มีคราบเหมือนไขมันอยู่อาจจะให้อาหารเยอะไปจริงก็ได้นะคะแล้วประกอบกับแม่ไหมลืมคุมบังแดดด้วยนะคะถึงแม้ว่าจะมีสแลนคุมไว้อยู่แต่ว่าสแลนที่แม่ไหมใช้คือแดดก็สามารถผ่านลงได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวแม่ไหมก็จะหากุ้งที่ตายขึ้นมาก่อนนะคะแล้วก็ จะคิดแก้ปัญหาว่าจะย้ายกุ้งออกบางส่วนนะคะย้ายไปอีกหนึ่งกะละมังนะคะกะละมัง ที่แม่ไหมเตรียมไว้สำหรับจะเลี้ยงหอยขมนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเอากุ้งนะไปใส่ในนั้นนะคะในนั้นที่เตรียมไว้ก็คือมีดินนะคะเลี้ยงแบบมีดินเพราะว่า แม่ไหมสงสารเขาค่ะอย่างน้อยนะคะ ถ้าเขาไม่ได้กินอาหารเนี่ยอย่างน้อยเขากินอาหารที่อยู่กับดินเนี่ย เขาก็ยังจะสามารถอยู่รอดได้แล้วก็อยู่แบบธรรมชาติได้ ก็เลยว่าเดี๋ยวย้ายไปโน่นนะคะจริงๆก็ยังเหลือเยอะอยู่นะคะในกระมังนี้เนี่ยค่ะแม่ไหมเตรียมไว้แล้วนะคะน้ำที่ใช้ก็เป็นน้ำบาดาลค่ะ เตรียมสถานที่ไว้เรียบร้อยใส่ ไม้น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ไหมจะเอากุ้งมาคือเลี้ยงเขาตรงนี้เลยค่ะ เลี้ยงเขาตรงนี้เลยโดยที่จะไม่มี หอยมาอยู่เลยนะคะ จะมีแค่กุ้งอย่างเดียวเลยแต่ว่าเราจะเลี้ยงแบบมีดินนะคะเพื่อให้เขาอยู่รอดได้นะคะจริงๆเลี้ยงกุ้งฝอยอย่างเงี้ยแม่ไหมคิดว่าแม่ไหมเริ่มกระจายเลี้ยงแล้วนะคะเพราะว่า คือกลัวเขาไม่รอดเยอะค่ะแล้วตอนนี้กุ้งกำลังตั้งท้องด้วยแม่ไหมอยากเห็นลูกเขาค่ะ บางส่วนก็จะตักเอามาฝากเลี้ยงไว้กับในอ่างปูนนี่นะคะ ในนี้ก็จะมีกุ้งนะคะแม่ไหมก็ปล่อยกุ้งลงไปแล้ว แล้วก็จะเลี้ยงร่วมกับหอยขมนะคะ มีปลาด้วยนะคะ มีปลานิลค่ะ ปลานิลก็จะอยู่นี่นะคะ ลูกหอยเริ่มโตแล้ว คืออ่างพวกนี้แม่ไหมไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเสียแล้วนะคะ สบายแล้วค่ะตอนนี้นะคะ น้ำใสนิ่งแล้วลูกเขาก็เริ่มโตแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ กุ้งที่แม่ไหมเลี้ยงก่อนหน้านั้น แม่ไหมก็จะเอาตรงนี้นะคะ มาแบ่งใส่ในอ่างปูนด้วยนะคะ เพื่อว่าเขาจะได้รอดนะคะ เพราะว่าเราไม่เสี่ยงนะคะ ถ้าเกิดขืนไปเลี้ยงรวมกันตรงนั้น ในเมื่อตรงนั้นนะเขาก็ไม่รู้เป็นอะไรนะ ตายตายทุกครั้งเลยนะคะ ตรงนี้แม่ไหมไม่ต้องเปลี่ยนน้ำเลยนะคะ นี่ก็คือกระมังเลี้ยงกุ้งนะคะ ยังมีกุ้งเหลืออยู่ค่ะ ก็เยอะอยู่พอสมควรนะคะ แม่ไหมตักน้ำออกพอประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวจะหาน้ำมาเติมกลับเข้าไปใหม่นะคะ เราก็จะเลี้ยงกุ้งที่เหลืออยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็จะเอาไว้เตรียมรองรับสำหรับการเลี้ยงหอยขมเพิ่มอีกนะคะ เพราะว่าแม่ไหมมีโครงการที่จะเอาหอยมาใส่ในนี้นะคะ ก็สั่งเข้าไปแล้วนะคะ เขาจะไปหามาให้ ซึ่งก็เป็นญาติๆกันนี่แหละค่ะ เขาจะไปหามาให้ แม่ไหมก็จะรับเพิ่มนะคะ อีกสัก 3-4 กิโลนี่แหละค่ะ ก็จะเลี้ยงร่วมกับกุ้งด้วย ก็ที่แรกว่าจะ ก็กลัวนะอยากเอาออกหมดเหมือนกันกุ้ง แต่ว่าเดี๋ยวลองดูนะคะ เพราะว่าถ้าการเลี้ยงหอยใหม่ ๆ ที่เอามาไว้กับอย่างเงี้ย คือหอยที่เราจับมาใหม่ ๆ ยังไงก็มีการตายเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เดี๋ยวแม่ไหมจะเติมน้ำให้เต็มนะคะ นี่น้ำก็เติมเต็มเสร็จแล้วแม่ไหมก็จะจัดพวกไม้น้ำลงไปนะคะ เพื่อให้กุ้งเขาได้มีอาหารด้วยค่ะ ในนี้ก็ยังเป็นการเลี้ยงแบบไม่มีดินนะคะ เพราะฉะนั้นพืชน้ำสำคัญนะคะ ให้เขาได้กินได้อยู่ได้อาศัยนะคะ ตรงนี้สำหรับอาหารเนี่ยแม่ไหมก็จะให้น้อยลงแล้วนะคะ ให้เขาอยู่แบบธรรมชาติของเขาเลย เพราะยังไงตอนที่เราไปเอาเขามาจากในสระเราก็ไม่ค่อยได้ให้อาหารอะไรเขานะคะทำไปทำมากลายเป็นว่าแม่ไหมเลี้ยงกุ้งเยอะเลยนะคะ เนี่ยก็ประมาณ4กะละมังแล้วนะคะ แล้วก็3อ่างปูนโถทำไปทำมาเยอะเลยทั้งๆที่ตัวเองอะยังไม่เก่งเรื่องกุ้งเลยนะคะ ยังไม่รู้เรื่องเลยยังไม่เคยจะเลี้ยงเลยนะคะ ก็ต้องศึกษาไปละค่ะศึกษาไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็สามารถทำได้เอง หากว่าเราไม่ท้อนะคะ การเรียนรู้นะคะจะทำให้เราเกิดความรู้นะคะทำให้เรารู้จักธรรมชาติของเขา ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ